โอ้จาระเม็ด ข้านข้างข้านแหน่เนี่ยเนาะแม่ค้า ได้สะเดามาสองถุงหนึ่งแล้วก็ผักขี้โขก ผักนอกจ้า ผักนอก อุ้ย ปาดของขายได้หลาย
5 โล 50ก็ได้เราขายไปเลยค่ำแล้ว ไฟยังไม่มี
โอ้กะหล่ำหน่อไม้ โอ้ ของขายหลายหลาย
โอ้เมื่อเนี่ยแต่เสียเบื่อนั้นเลยไปเอา
อืม
น่าจะไปแต่ดึก
จะลวกสะเดากับผักนอกเนี่ยจ้ามื้อแลง
โอ้ รอแม่อยู่นี่ไหมจะไปด้วยไปเดิน
ดูสักเลย
ลวกมาบ่ได้เฮ็ดลวกมาเด้ลวกมาซื้อ
แม่ค้านี่ชวนให้ซื้อตลอดเลยเด้
โล15ค่ะ3 โล 40เด้อ
จะเลือกเอา
แดงสวยๆเลยวันนี้ แดงโล15 บาทเลยจ้า โล15 บาทจ้า3 โล 40จ้า
หน่วยใหญ่คักเลยเนี่ย
3 โล 40แม่
สวย
1 กิโล